กราบสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงออฟไฟยานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม เกมขับรถชนคนอื่น เกมนี้แหละครับเกมที่ผมชอบเล่นที่สุดในวัยเด็กนะครับ ทุกคนชอบแปลกๆนะผมไม่อยากเล่นเยอะ เดี๋ยวถ้างั้นก็ได้สมอลเล็ต นี่ครับเกมนี้ครับ วันนี้รู้เฉย เกมนี้จะหลงนิดนึงก็มีเสียงคนไป เกมนี้เกมชนคนครับ ไม่ใช่ชนคนชนรถ ไม่ใช่ใช่ชนคนชนรถ ไม่มีคนครับเกมนี้ เราต้องเลือดเต็มไว้ก่อน เพราะเราจะทำ เอารถความไป โอเครถทุกคนดูข้างบนผม มีใครบ้างดูให้มันครับ ใจดูครับ ว้าวว้าวครับ เละ ข้างรถผม เกือบเละแล้วกู ใครตามตูดกูโดนกูตาม น่าจะนานหน่อยนะเกือบน่าจะเรียนไม่ได้ ทุกคนเป็นไงผมโดนแบบตอนนี้ เกือบตอนนี้รถผมไป ระวังระวัง ค่อยๆปิ้ง อันนั้นเครื่องเราร้อนเครื่องอะไรนะเครื่องรถ ร้อน โอ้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 อย่ามาตำตู้ อย่ามาตำตู้กูตำตับนะเว้ยได้ ไม่ แบ็คชลอยอ ดูอย่างไม่เลย โอ้โห ทุกคนเห็นไหม ทุกคนทายดูดิผมจะได้อันดับที่เท่าไหร่ผมจะได้อันดับที่ เห็นไหมแต่ผมน่าจะได้หนึ่ง เพราะว่าผมไม่เก่ง พาเลยอลิสตัน ตัวแบบดิจิตอลแต่ก็คือพาเร็วเกินไป เอาแล้ว เพื่อการล่อ ทำไมเขาโง่ แบ็คจะลอยอ่ะ วันนี้พี่แบ็คชลอยอ่ะ วันนี้พี่แบ็คชลอยอ่ะ1 นาที 30โอ้ผมชนะ นี่ก็ดีอย่างเงี้ยสามารถที่ดี ก็ดีนะ ดูนะ ทุกคนบอกแล้วว่าผมได้ที่หนึ่งทุกคนไม่เชื่อกดติดตาม ผมลืมบอกว่าใคร ถ้าผมได้ที่หนึ่งทุกคนต้องกดติดตามถึง 1,000 ก็คือ ผมได้ที่หนึ่งผมลืมพูด ผมลืมเปิดอันเนี้ย มันเร็วเกินบ๊ายบายนะครับทุกคนนะฮะ